เออนี่มันอะไรกันเนี่ย เหมือน ซี เอ็ม ซี เลย สลับให้เท่ากันสินะ โอเค เริ่ม อ่า ได้แล้ว หึ กุญแจชั้นสองเหรอ ทางไหนนะ สปอตไลท์ใครมาตั้งตรงนี้กันวะ เอาไว้ส่องหน้าผีแล้วไงเนี่ย <laughs> เอ๊ะ นี่มันรูปอะไรกันวะเนี่ย หลายสีซะด้วย มีหน้ากากเต็มไปหมดเลยแฮะ คงหมายถึงจำนวนสีของหน้ากากสินะ เอ๊ะ อะไรนะลืม
บ้าจ่าง
เฮ้ย อีสไปเดอร์เกวน กูตกใจหมดเลย
ที่อย่างเงี้ยมึงเรียกชื่อกูถูกแล้วเหรอแฮ่ รอบนี้มึงไม่รอดแน่แมงมุมมันมีแปดขาตอกแตกไปมาขยุ่มขยุ่ม
เพลงอะไรของมึง
ก็มึงเขียนให้กูร้องรับผิดชอบด้วยสิ คนไม่กลัวกูกันแล้วเนี่ย
เออ ขอโทษแล้วกันวะ แม่งเอ้ย ประตูติดเลือดนี่มาติดอะไรตอนนี้วะ
ก็ติดเลือดไง อ้าตาเถนซุ่มซ่ามทำสปอตไลท์ตกใส่หน้าตัวเองแหกหมดแล้วแม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋า
วายโง่นี่ อ๋อ นี่จุดอ่อนมึงใช่ไหม กูรู้แล้วว่ามึงแพ้แสงไฟ เสร็จกูละ ทีนี้ก็จะได้ไขปริศนาประตูลับสักทีสินะ เอาหยกมาใส่ตรงนี้สามอันสินะ อ่ะ แปะเข้าไปเลย อุ้ย นี่มันแว่นส่องผีนี่หว่า โอ้ว้าว เห็นหมดเลยทุกอย่างเลยเนี่ย โอ้โห น่าจะมาลองถีบดูก่อนตั้งแต่ตะกี้ เผลอๆเนี่ยไม่ต้องพึ่งแว่นก็ได้นะเนี่ย
เทียนไม่มี ไฟดับแต่เทียนไม่มี ช่วยไปซื้อเทียนที่เซเว่นให้ที ไปที่นะเทียนไม่มี อุ๊ยอายหายตัวดีกว่า
เอาเอาเดี๋ยวสิ เอาตังค์มาสิ เดี๋ยวจะไปซื้อให้ แต่ไปแล้วไม่กลับมานะ
เอาส้นตีนแทนมาบอกกูมีพวกแค่เนี้ย
อ๋อ ฟรีนี่เองไม่ต้องเสียตังค์ โถแล้วก็คุยเรื่องตังค์ตั้งนาน แล้วนี่จะให้กูไปหาอะไรมาติดอีกวะเนี่ย คงอยู่ในจำนวนพวกเก้าอี้พวกนี้สินะ ผีอย่าโผล่มานะกูกลัว
มึงกลัวกูจริงเหรอ เห็นต่อปากต่อคำกูต้องนาน
ฮะ เจอแล้ว อะไรวะง่ายจัง ทำไมมึงไม่ตั้งให้กูบนโต๊ะตะกี้ไปเลยหยิบขึ้นมาแปะเลยก็ได้นะอย่างเงี้ย เดินลงมาก็ไม่เจออะไรอู้อุ๊ย สะดุ้งนิดนึง เคที่หยุดก่อน อีหน้าขาวหยุดนะ มึงจะไปไหนนักหนาวะ กูคิดถึงบ้าน
เรื่องของมึงสิ จบง่ายก็ไม่สนุกสิวะ
หัวเราะหาแม่มึงเหรอ
ไม่รู้ กูอยากหัวเราะ มีปัญหาอะไรไหมกูมีความสุข
อ้าวเฮ้อมันดูไม่เหมือนเดิมเลยอะขนลุกแล้วนะเนี่ย ต้องแก้ปริศนาอะไรอีกปะเนี่ย เฮ้ย เร็วๆสิวะ กูไม่อยากขี้แตกตายเหมือนอาหอยนะ
สไปเดอร์เกวนกำลังจะเปิดตัวแล้ว อยู่ไหนเอ่ย
ไม่บอกปล่อยให้งง
แฮ่ไม่บอกก็จะมา
เอาไปกินซะพลังแสงอาทิตย์
โอ๊ยไม่ หน้าสวยๆของฉันแหกหมดแล้วอ้อมันร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
ทีหลังก็ทาครีมกันแดดด้วย ดูเคที่ไปเป็นตัวอย่างซะนะ โบะซะหน้าขาวเลย
เออ กูจะจำไว้
อ้าว สงสัยจะไม่ทันแล้ว โดนย่างสดซะก่อน เฮ้ย เสียงงิ้วที่ไหนวะ นึกว่าตายโหงกันไปหมดแล้วนะเนี่ย อะเฮือบัดซบจริงๆเลยอะ แล้วนี่เรากลับมาที่ออฟฟิศได้ยังไงกันนะอะเฮือ อุยตะ ตกใจนิดนึง เฮ้ย แล้วใครมาค้นออฟฟิศเราวะเนี่ย อุ๊ย ตกใจอีกนิดนึง วังเวงเหลือเกิน โอ้ เปลี่ยนหลอดไฟใหม่ไหม มัวทุกดวงเลยเว้ย อืม บริการดีซะด้วยนะเนี่ย มีเปิดประตูให้ ฮะ อาหอยหรือเปล่าน่ะ อะ อ้าว นึกว่าได้ปลดทุกข์ที่ตูดแล้ว อะไรวะเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเลย จะให้เข้ามาฟังเสียงชักโครกสมจริงหรือไงนะ เฮ้ย ห้องแดงเถือกนี่อีกแล้ว แล้วนั่นเงาใครวะนั่นน่ะ เอ้า ไม่มีใครอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย อุ๊ย ตกใจอีกนิดนึง
มิสทีนมาแล้วค่ะ
แล้วใครไปสั่งมิสทีนตอนนี้วะเนี่ย กดออดใหญ่เลย เออ นั่นใครน่ะ สเลนเดอร์แมนเหรอ
คนละเกมแล้ว มาดูใกล้ๆนี้สิ
อ้าว เอ๊ะ หายไปไหนอีกแล้ววะเนี่ย นี่มันอะไรกัน หรือว่าจะมีโฆษณาเข้าช่องเรานะ กาแฟมาหนึ่ง เต็มไปหมดเลย สายปงสายเปกาแฟก็มา จัดมาดิ รออะไร หืม ถ้าเป็นจริงตามนี้ ก็น่ากลัวชิบหาไม่เจอจริงๆ วายเฮีย เอาเอาเอาแล้วมึงจะปิดประตูทำไมวะ ปิดแล้วก็มาเคาะ ปัญญาอ่อนเหรอ อ่าอ่าอ่านี่ไง นี่ไง ไม่ซ่อมไง มันก็เลยเปิดไม่ออกไง ไปเรียกช่างมาได้แล้ว เฮ้ย ตกลงจะเอาไงวะเนี่ย จะหลอกหรือจะวิ่งหนี เลือกเอาสักอย่างสิวะ เอ่อฮะ นี่ นี่มัน สงสัยเครื่องถ่ายเอกสารเสียแน่เลย โถ ถ่ายภาพมาซะเละเทะเชียว ช่างน่าสมเพช
มิสทีนมาแล้วค่ะ มิสทีนมาแล้วเหรอเนี่ย แหมมาแค่นี้เอามิสทีนมาด้วย
เฮ้ยเฮ้ยตะเถนตะเถน ไฟแดงต้องหยุดเดินไหมเนี่ย
มิสทีนมาแล้วค่ะ บอกว่ามิสทีนมาไง
แล้วดับไฟทำไมวะ กูมองไม่เห็น
กูบอกว่ามิสทีนมาส่งไง
อีคาที่แน่ๆ พระเจ้า นี่มันงานรวมญาติแล้วไงวะ มากันเต็มเลย อ้าวอ้าว ชิบหาไม่เจอ
ชิบหายสินะ
เอ้ย ทันมุกซะด้วยนะเนี่ย เก่งจัง
ขอบคุณ สวัสดีค่ะ พับกบรายการ Beyond the Invisible อีฉันกิกิ ฉันเพิ่งมาถึงที่จอดรถ อ่านไม่ออกค่ะซับข้างล่างแล้วกันเนาะ มีข่าวว่ามีวิญญาณมาอ้อยอิ่งที่นี่ ฉันพกเครื่องจับผีที่ทำโดย Ghostface มาด้วยค่ะ เรามาอะ อ้าว ทำไมไม่ใช้โซเคน ดี วี ดี ล่ะคะ เราพบปัญหาสัญญาณบางอย่าง ตอนนี้ฉันกลับมาแล้วนะคะ เอาล่ะ มาดูกันดีกว่าว่าเราจะเจอดีอะไร ฉันได้ยินว่าที่นี่น่ะเป็นจุดที่คนมาฆ่าตัวตุยกันค่ะ น่าจะมีวิญญาณเร่ร่อนมากมายเลยแหละ ฮะ นี่ ที่ตรวจขยับแล้ว คุณเห็นกันไหมคะ จะชี้ทางไปทางไหนกันนะ นั่นน่ะสิ ตอนหน้ามาดูกันนะคะ